สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกันน้ำบอกนาเกลืออยู่กับผมบูดดี้ซังนะฮะเป็นไงบ้างฮะ ช่วงนี้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะฮะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะเมื่ออาทิตย์ก่อนไม่ได้ลงคลิปนะครับไม่สะดวกจริงๆนะฮะวันนี้ อาทิตย์นี้ก็คิดว่าจะไม่ได้ลงแล้วเหมือนกันนะอาจนึกว่าจะได้ลงวันจันทร์นะ คือไม่สะดวกมากๆคือตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะ บ้านผมทำอาชีพค้าขายนะผมต้องไปขายของกลางคืนนะนอนกลางวันกลางวันนี่ไม่ได้ตี arena เลยนะทุกคนแต่กลางคืนนี่ตียันสว่างนะตียันสามสามสี่โมงเช้านะ ได้อย่างโทรศัพท์ที่อัดคลิปเพิ่งเอาไปทำมานะ ไปฮะผมจะพาไปลุย arena กันฮะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะ ไอ ดี นี้มันสามารถขึ้นขึ้นลงลงได้นะฮะโดยโดยที่ไม่ต้องโดยที่ไม่ต้องมีการปาเพชรนะทุกคน ตอนนี้ เปลี่ยนตัว meta ใหม่แล้วเราไม่มีตัว Double O นะเราก็เด้งมาอยู่ที่ พันสองนะตอนแรกผมอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยนะเพราะว่ากลางวันผมไม่ได้ตีเลยไงกลางวันผมไม่ได้ตีมาสองสามวันแล้วกลางคืนผมก็นั่งไต่กลับลงมาไต่กลับลงมากลางวันนี่ผมจะนอนผมไปขายของกลางคืนเนี่ยฮะ ที่บ้านทำอาชีพค้าขายนะ ไปฮะโอ้เราไม่เจอตัวใหม่ๆเลย เราจะตีทุกคนดูหรือเราจะเละให้ทุกคนดูก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> ผมลืมใส่อะไรไปเนี่ย ใส่ยุงใช่ไหมต้องถอดตัวนี้ออกใช่ไหม ถอด วี ทู ออกนะ วี ทู นี่ผมก็ หยอดมาได้นะทุกคนนะ สี่สิบเมตรนะไม่ใช่หยอดรัวๆนะทุกคนหยอดวันละยี่สิบนะ ผมเลือกช่วงเวลาที่ผมหยอดแล้วออกบ่อยที่สุดนะ แล้วผมจะใส่ตัวอะไรมัวแต่พูดยุงอยู่ไหนอะ คิวผี วี ทู นี่ ผมว่าสี่สิบนะ วันละยี่สิบวันละยี่สิบนะทุกคนไม่ใช่กดสี่สิบรัวๆเลยนะ อ่าต้องขอโทษขออภัยนะครับมันการเป็นหวัดนิดนึง <laughs> แต่ไม่ใช่โควิดแน่นอนครับ คลิปแต่มาคลิป คลิปอาจจะมาช้าหน่อยนะทุกคน ไอ ดี นี่สายงบน้อยนะผมซื้อแต่สายฟ้านะทุกคนนะ เราซื้อแต่สายฟ้าก็พอนะเรางบน้อย ผมก็ได้แต่ วี ทู นะแต่ตัวอย่างอื่นนะ จัสติสยอมผมก็ยังไม่ได้เลยนะทุกคนห้าดาวนะโอ้อยากได้มาตีอีเวนต์มากเลยเนี่ยผมสุ่มจนหมดตูแล้วเหลือเพชรสิบเจ็ดเม็ดเนี่ย ไม่ออกนะหลายคนในเฟซก็โพสนะตัวดำนี่ก็สุ่มออกกันรัวๆนะ รู้สึกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไปทำมาใหม่ติดฟิล์มกันกระแทกใหม่รู้สึกว่าระบบสัมผัสจะไม่ค่อยดีเลย เอาเมื่อก่อนก็กากไปแล้วพอติดฟิล์มมันหนากว่าเดิมยิ่งกดรูดลำบาก โอ้สงสัยต้องได้แกะออกแล้วมั้งเนี่ย กดเมื่อกี้ต้องย้ำๆย้ำๆตั้งหลายทีฮะก็จะไป ผมไม่ซีเรียสนะทุกคนมันขึ้นได้ลงได้นะ ไอ ดี นี้นะ ถ้าเราไม่เราสุ่มตัวตัวที่เป็น meta ไม่ออกนะ อย่าง Double O แล้วแต่ผมมี Double O ผมก็คงรักษาอันดับไว้ได้นะ อันนี้ผมไม่มีไง ผมก็อยู่ที่หกเจ็ดร้อยได้นะ ถ้าผมได้ตี arena เรื่อยๆ คือกลางวันนี้ไม่ได้ตียังไงนี่ผมนอนตื่นทุ่มกว่า นอนแต่ ห้าโมงกว่า บางวันก็จะนอนแต่สามสี่โมงจะไม่ได้ตี arena เลยฮะช่วงกลางวัน ไม่ซีเรียสฮะ เราเล่นหนุกๆขำขันไง ไปเรื่อยๆ แต่ก็มีหัวร้อนบ้างนะ หลังจากบี้บี้ย้อม ออกมา อืม ถ้าตอนแรกมีแต่ Double O ออก Double O ใหม่มา ผมก็ไม่กังวลอะไรนะ พอมีตัว v2 มาซับมันเนี่ย ฟรีดอมมาอย่างเงี้ย โอ้โห รูดไม่ได้ครับ จบเลย <laughs> สายรูด ผมมันมันสายรูดอยู่แล้วไง ที่ไต่ขึ้นไม่ได้ก็เพราะรูดนะทุกคน ไม่ใช่เพชรนะ ไม่เคยปานะ เราไม่เคยปาเพชรนะ มีแต่รูดอย่างเดียวฮะ อาศัยสถานะเอานะ สถาสถานะข้อได้เปรียบยังไงทีมบุกมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะทุกคน มีเสียงซีดขี้มูกด้วยขออภัยด้วยนะฮะ น่าจะเป็นหวัดนะผม เป็นภูมิแพ้ เนี่ยติดใยแล้วก็กดกดเร่งกดเร่งได้นะ เพราะก็ติดใยแล้วไง ไม่ต้องกังวลฮะ เนี่ยครับ ของการไม่ใส่ตัวสถานมามาโอ้โหเสียดายเมื่อเช้าผมอยู่ที่หกเจ็ดร้อยนะ คือกลางวันไม่ได้ตีเลยมันก็เด้งมาขนาดนี้นะ ถ้าผมไม่ถ้าผมไม่ได้ไปขายของเองผมก็น่าจะรักษาอันดับได้นอนกลางคืนเหมือนเหมือนทุกคนนะ เอ เราจะรูดดีไหมวะ ไหนลองรูดดูฮะ เครื่องนี้มันมันรูดไม่ได้ไง รูดไม่ค่อยดี จะรอดไหมเนี่ย มีฟูมินะ ลองไปดูกันฮะว่าเราจะรอดไหม ลองรูดดูนะ โอ้ ดึงม้ายอนไม่ลงเลยทุกคน <laughs> ระบบสัมผัสห่วยมากเลยติดฟิล์มมา เอ้ยเนาะหาขวเหาะมึงเลย ถ้ารูดถ้าถ้าเรารูดติดนี้ก็จะได้เปรียบนะ โอ้ แต่ก็อาศัย stun ของบี้ skill stun ของบี้กับ เคสดีของเรานะ โอ้ยเรียบร้อยฮะ อ้าวตัวกันเขาหมดไปแล้วอย่างนี้ก็เร่ง speed ได้นะมันติดติดสถานะเราแล้วนะทุกคนนะนั่นน่ะติด stun รัวๆฮะ stun รัวๆไม่กลัวดอกจ้า ฟูมินะเหรอฟูมินะก็ติดใยได้ฟูมินะเหรอ ตัวตัวป่วนเหรออยากได้อยู่นะทุกคนเอามาฟันยานชุบๆๆนะเพื่อจะแก้สถานการณ์ตรงนี้ได้นะ กับที่กับที่สู้ดับเบิลโอไม่ได้นะโอ้ทำไมเจอทีมเดิมว่าจะอัดคลิปเจอตัวใหม่ๆให้ทุกคนได้ดู ว่าผมอยู่รอดได้ยังไงนะอยู่ต่ำกว่าพันนะหกเจ็ดร้อยนะทุกคน นี่ขนาดผมไม่มีตัวนะ เราก็ปรับเปลี่ยนเอาตัวที่เรามีนะไปโมใหม่นะ ผมก็ใช้ เอส ดี ตัวเดิมนะมาตบนี่ไงนี่ไงสู้ได้ไหมวะเนี่ย <laughs> โอ้ย ไม่น่าจะรอดแบบทุกคน เอรีดีไหม อ่ะแพ้ไม่เป็นไรรอบนึงนะตีทุกคนดูนะ โอ้ขอดู skill นะฮะโอ้โหแล้วมันมาคู่กับไอ้ตัวนี้ด้วยไง เอ มามา เอฟ เอฟ มาเราก็มี เอฟ เอฟ ไปเหมือนกันครับ เอฟ เอฟ มาเก้าหนึ่งมาหน้าสีไปเลย ไหวไหมเนี่ย อ่ะลองดูฮะ มั่วๆไปนะ <laughs> ในความคิดผมนะผมไม่มีตัวที่มันดีกว่านี้แล้ว แนะนำกันมาได้นะแนะนำผมมาได้นะทุกคนในการจัดทีมเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะผมว่าผมโง่ๆด้วยซ้ำ เอฟ เก้าหนึ่ง มันมันมันเพิ่มบีมไหมมันโดนไล่ตามของ ดับเบิลโอ ไหม ลองดูฮะว่าเราจะรอดไหม ปาน มังกรอติเด้เอ้ยโชกุนจะได้แรงๆเดี๋ยวจะหายก่อนเออ เอส เอฟ อันติแล้วฮะไม่ต้องกลัวลอกนี้หายหมดแน่ครับมาดูกันมาดูกันมาดูกันเฮ้ยได้ปั่นก่อนขอปั่นก่อนขอปั่นก่อนโอ้ยจบเลย ผมว่าจะขอปั่นก่อนสักดอกนะทุกคน <laughs> ถ้าได้ปั่นดอกนี้หายหายยกตีแน่เลยทุกคนที่ผมบอกนะ เนี่ยมันนิ่งหมดแล้วเนี่ย จันติมก็นิ่งหมดแล้วอ่ะ เรียบร้อยฮะโอ้ เมื่อกี้ผมได้ปั่นเนี่ยผมจะตีอีกนะทุกคนถ้าเมื่อกี้ผมได้ปั่นเนี่ย น่าจะได้นะน่าจะชนะได้นะดอกเมื่อกี้มันจะตายอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ย เป็นไรฮะ แพ้บ่อยจนผมชินแล้ว <laughs> เรารอท่า double O ก็ได้เราไม่รีบไม่ร้อนนะทุกคน ผมดีใจที่ผมขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดได้แค่นั้นผมก็พอใจแล้วครับเฮ้ย โอ้ยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าคงได้อัดเจอกับตัวปวดมากโหเข้ามาครบเซตเลยนะ ยังขาดฟรีดอมอีกตัวหนึ่งนะ ขาดฟรีดอมมาใส่แทนตัวไหน เอส เอฟ เหรอ <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม